สู้ติดแน่ แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณนะครับเพราะนั้นก็ถ้าเรารับสารภาพเนี่ยโทษก็หนักเป็นเบา นะครับแต่ถ้าสู้แล้วทำผิดจริงเนี่ยติดคุกนาน นะครับสู้ติดแน่แพ้ติดนานแพ้ติดนานมากเลย นะครับ คือการจับกุมในลักษณะของการล่อซื้อล่อจับเนี่ยพยานหลักฐานมันมัดแน่นอะนะพี่ศรีได้หลุดยากอะนะไม่คิดว่าพี่ศรีจะมาเกมวันนี้นะไม่น่าเชื่อนะนักร้องเที่ยวร้องคนนั้นร้องคนนี้ จะไปร้องตรวจสอบคนนั้นคนนี้คือการที่เราจะไปร้องตรวจสอบใครเนี่ยเราเนี่ยมันต้องเป็นคนดีก่อน นะต้องเป็นคนดี นะสมมุติว่าเราเป็นคนตบทรัพย์เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเป็นนักร้องเรื่องทุจริต นะครับตะกี้ผมได้คุยกับ อดีตของเลขารัฐมนตรียุติธรรมคนหนึ่ง เขาโทรมาบอกว่าพี่เดครับ นะกรณีของพี่ศรีเนี่ยก็เคยมีเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรมเรื่องกำไรข้อ